สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีข่อยบอกเจ้าแล้วนะอชมอชม ก่อนที่มึงจะออกมาสอนคนอื่นนะอีขม นะ มึงกรุณามองง่ามดาบมึงเองบ้าง นะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เรื่องสมมุติ ที่สมมติขึ้นมานะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับนะ เป็นเพียงแค่นิทาน ทำไมอ่ะอชมเป็นไรอ่ะ มันไม่ดังหัวพ่องเหรอ ฮะ กูจะทำคอนเทนต์อะไร กูจะอะไร มันหนักหัวมึงเหรอ ฮะไอ้ขม นะ กูนะบอกตรงๆ คนอย่างกูอะนะ ไม่จำเป็นต้องทำกับเพื่อนหรอก ถ้าเพื่อนมันดีจริงอะ แต่เพื่อนชั่วๆอย่างมึงเนี่ยนะ ที่ออกมากระแนะกระแหนคนนู้นออกมาแซะแซะแซะคนนู้นคนนี้เนี่ย กูไม่จำเป็นต้องคบคนอย่างมึง เข้าใจปะอีขม อีเนรคุณ นะครับ ออกมานั่งสอนคนนู้นสอนคนนี้นะ ออกมาว่า FC ว่า ทำไมไม่ห้ามปราม ผม และทำไมคือคนประเภทเดียวกันน่ะที่เข้าไปดูผม FC คิดว่ายังไงครับกับสิ่งที่อีขมพูด คนดีกูเชิดชูคนดีกูไม่กลัวคนเลวนะแต่คนที่กูกลัวคือคนดี กูกลัวคนดีแต่คนเลวไม่ได้กลัว นะไอ้ขม มึงเอาเวลาที่มึงมานั่งเสือกเรื่องชาวบ้านนี่มึงก็เสือกเรื่องกูเห็นไหม มันแตกต่างตรงไหนจากกู มึงก็เสือกมาเสนอหน้าเรื่องกูเห็นไหม มันไหนไม่พูดถึงกูนี่ก็เป็นไงยอดวิวไม่ขึ้นหิวแสงหิวแสงกับกูเหรอ ขม ขมนี่เป็นตัวในนิทานเรื่องนี้นะทีนะ ขมนี่เป็นตัวนิทานเป็นตัวแค่ตัวนิทานนะ มึงก็ยังมาหิวแสงกูเป็นไงไม่พูดถึงกูคนไม่ดูเหรอเห็นกูมีแสงหน่อยมาเกาะแสงเหรออีขม ฮะ <coughs> ใครชอบอีขมบ้างอย่างนี้ผมถามหน่อยใครชอบมึงบ้าง การที่มึงเอาคลิปของคนอื่นมาเปิดคนนี้มาเปิดคลิปเสียงมาเปิด มึงดีแล้วเหรอ มึงคนดีเหรอ มึงดีแล้วหรือยังก่อนที่มึงจะมาอบรมคนอื่นสั่งสอนอื่นมึงดีแล้วหรือยัง และมึงก็ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูที่มึงจะมา เจ้ากี้เจ้าการกับในสิ่งที่กูเป็น เข้าใจปะ เอาเวลาที่มาเสือกเรื่องกูเนี่ยนะ ไปบริหารชีวิตครอบครัวให้มันดีก่อน ก่อนที่จะมาเสือกเรื่องชาวบ้านเขา เข้าใจปะ กระโดดงับเลยกระดูกโอ้โหเขาโยนให้กระโดดงับเลย ไอ้ขม เขาโยนกระดูกให้นี่กระโดดงับคอนเทนต์เลยนะครับ กระดูกมันหอมหวานก็เลยกระโดดงับกระดูกเลยใช่ไหม มึงก็เป็นหมาตัวหนึ่งที่พยายามที่จะหาเกาะคอนเทนต์คนนู้นคอนเทนต์คนนี้ หาแสงกับกูอยู่งั้นอะ แค้นกูเหรอ ที่ล้มกูไม่ได้นี่แค้นกูเหรอ ให้ขมที่ล้มกูไม่ได้นี่แค้น พวกมึงมีอะไรจริงบ้าง ปลอมแม่งกระทั่งหน้าตัวเอง ปลอมแม่งกระทั่งชื่อตัวเอง ปลอมแม่งกระทั่งโปรไฟล์ไลน์ตัวเอง นี่เหรอคนดี ฮะ นี่เหรอครับคนดี ในรูปโปรไฟล์แต่ละรูปที่สวยนะครับ โอ้โห อย่างกับนางฟ้า แต่เจอตัวจริงแม่งอย่างกับตัวอะไร นี่มึงคนดีเหรอ มึงคนดีถ้ามึงเป็นคนดีเมื่อไหร่ค่อยออกมาสอนคนนู้นสอนคนนี้ แต่ตราบใดที่มึงยังเป็นคนที่ปลอมอยู่อย่างเงี้ย มึงไม่สมควรที่จะออกมาสอนใคร แล้วก็หยุดหาคอนเทนต์กับกูได้แล้วนะ ไม่ต้องมาหิวแสงกับกูหรอก เข้าใจปะคือตอนนี้แค้นเนี่ยครับ แค้น คนอย่างกูตัวใหญ่กูล้มยาก เข้าใจความหมายปะ เพราะอะไร เพราะกูมีความจริงใจ กูมีความซื่อสัตย์ ไม่คิดคดหักหลังใคร โดยเฉพาะคนที่กูนับถือ ทุกสิ่งอย่างมันจะเป็นเกราะคุ้มกันตัวกูเอง เข้าใจปะ มึงเคยมีความจริงใจใครบ้าง ตัวมึงดีแค่ไหน ไอ้ที่มึงออกปกป้องคนนู้นคนนี้เพราะคอนเทนต์เสแสร้ง เพื่อที่อยากจะ FC ลองถ้ามึงไม่พูดถึงกูสิ จะมีหมาตัวไหนดูมึงบ้าง เพราะอะไรครับ เพราะคนมันเกลียดผมเยอะ รู้ว่าผมมีแสง ก็เลยพยายามพูดถึงผม เพื่อนที่ดีนะครับ ผมยกย่อง แต่ถ้าเป็นเพื่อนอย่างอีขมนี่นะครับ ไม่ไหวอะ ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะพูด ให้แสงมึงแค่ 8 นาทีนะอีขม กูให้แสงมึงแค่นี้พอนะ หยุดได้หยุดนะ มึงจะพูดอะไรมึงก็พูดไปเหอะ น้ำลายของมึงนะ หิวแสงอทชเหรอ หิวแสง ถ้ามึงดีจริงเนี่ย มึงคงไม่ไปยืนจุดนั้นหรอก เข้าใจปะ ถ้ามึงดีจริงคือคงไม่โดน FC TP FC พต ถีบมึงออกหรอก เข้าใจปะ แค้นครับที่ไม่ได้ไปต่อ แค้นครับ ก็เลยต้องทำร้ายคนนู้น ต้องทำร้ายคนนี้ โดยเฉพาะผม ต้องทำร้ายป้าแปลงผัก แค้นครับ หลังจากถูกโดน FC พตออกมาถีบ มึงไม่เคยดูความผิด ไม่เคยดูสิ่งที่มึงทำระยำตำบอนเลย มึงพลาดตั้งแต่มึงเอาคลิปเสียงมาเปิดแล้ว เข้าใจความหมายป่ะ มึงพลาด ไม่มีใครเขาชอบหรอก เขาก็รู้วิสัยคนอย่างมึงคบไม่ได้ คนอย่างมึงไม่มีความจริงใจกับใคร ขนาดตัวมึงเองมึงยังไม่จริงใจตัวมึงเองเลย มึงยังโกหกตัวมึงเองเลย ใส่วิก ทำแก้วทำผมหน้าม้า แอปทำรูปแอปแต่งหน้า มึงยังไม่มีความจริงใจกับตัวมึงเองเลย มึงเลิกเพราะนั้นมึงจึงเลิกพูดเลิกถึงคนอื่นเถอะ เนี่ยมึงก็มาหาแสงกับกูแต่ไม่มีแสงใช่ไหม กูให้แสงมึงแค่8 นาทีนะ นะไอ้ขมในนิทานเรื่องนี้ครับ กูให้แสงมึงแค่8 นาทีเท่านั้น นะ คนอย่างมึงไม่ได้มีค่านะครับกูเลยจริงๆแล้วกูก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับถึงมึงถ้ามึงไม่พูดถึงกูแต่ถ้าวันใดที่มึงไม่พูดถึงกูปุ๊บเนี่ยนะดูสังเกตได้เลยครับทุกวันเนี่ยทุกไลฟ์เนี่ยมันจะเป็นการพาดพิงถึงผมหมดแหละ นะครับ ทำไมอะแค้นเหรอ ถูก FC ถีบออกนี่แค้นเหรอ ถูก FC TP นี่ถีบออกนี่แค้นเหรอ ฮะ ไปแดกแฟบซะ นะไปแดกแฟบ นะ หิวแสงครับ FC ครับตอนนี้หิวแสงครับยอดตกครับ ยอดตกครับเมื่อคืนนี้คงเห็นผมคนดูเกือบ 2,000 ก็คงออกมาดิ้นนะออกมาเกาะแสงปุ๊บนะวันใดคนดูผมเยอะอีนี้ออกมาเกาะแสงเลยสังเกตให้ดี นะครับส่วนเรื่องของเจ้าปี้เนี่ย นะ ก็ต้องปล่อยไปเป็นตามกรรมและวาระนะครับอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด นะ ใครทำกรรมนี้ได้กรรมดีใครทำกรรมชั่วได้กรรมชั่วเหมือนอีขมเนี่ยทำกรรมชั่วเลยถูกถีบออกถูก FCTP ถูกออกถีบออกไง เข้าใจปะ นะฝ่ายคิดแล้วกัน